กราบสวัสดี FC แล้วก็ผู้ติดตามรับชมนะครับทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะฮะ มาครับผมวันนี้ก็เดี๋ยวผมพามาอัปเดตนะครับอัปเดตหน้าร้านนะครับ เดือน กันยาครับ นะฮะเดือนกันยา นะว่ามีรถคันไหนบ้างนะครับวันนี้คลิปนี้เดี๋ยวทำเป็นคลิปเดียวเลยนะครับเอายาวๆเลยครับทั้งเครื่องแล้วก็ รถเป็นคันนะครับผม มา เดี๋ยวมาคอยชมครับนะฮะลูกค้าถามมาก็ ทางเพจนะครับทางเพจแล้วก็ทาง YouTube ผมไม่ได้ตอบคอมเมนต์นะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะตอบทางไลน์ทางเดียวนะครับใครสนใจอะไรก็ทักมาทางไลน์นะครับเพราะว่ามันงานมันเยอะนะครับตอบคอมเมนต์เพราะว่าผมดูแลหลายช่องเหลือเกินนะครับหลาย อย่างนะครับการตอบคอมเมนต์นะมา ก็ แล้วก็ฝากกดไปติดตามทางแฟนเพจด้วยนะครับผมลงคลิปไว้เลยนะครับผมเหมือนกันเลยครับกับทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook นะครับผม มาดูครับผมพิษณุโลกหนองตุมครับยังอยู่ครับนะฮะคันนี้ยังอยู่ นะฮะ แล้วก็ มา NKR คันนี้ครับ ยังอยู่ครับ NKR นะฮะ NKR ตัวนี้ นะฮะรีวิวไปแล้วเฮ้ย ตัวไหน ตาห่ำมันบ่ อ๋อเดี๋ยวไปดูครับ นี่ฮะรถคันนี้ แอร์นะครับสุมิตายังอยู่นะครับเขาจ่ายตังค์หมดแล้วนะครับผมแต่ ยังไม่ได้เอามานะครับรอทะเบียนครับรอทะเบียนในเฮียสุมิตาแกทำให้อยู่นะครับ นี่ฮะ ตรงนี้เคลียร์พื้นที่ใหม่ครับเลยโล่งๆหน่อยครับผมนะคันหน้า เยอะแยะเลย คันหน้าครับเฟืองท้ายนะครับในป่า นี่ฮะรถโรงเรียนก็ตัดแล้วครับตัวนี้รอคลอดนะครับเดี๋ยวรอมาชมการสตาร์ทเครื่องนะครับผม นะฮะ ตัวไหน นิสสันบ่ เดี๋ยวถ่าย นะฮะ รถเข้ามาเยอะเลยครับช่วงนี้ นี่ฮะ เรืองศักดิ์ยังอยู่ครับ2 เมตร อันนี้HO 6C ครับโรงเรียนเนี่ยฮะเดี๋ยวค่อยลองมาสตาร์ทอีกทีหนึ่งครับ นะฮะ พิษโลกหนองตุมเริ่มตัดแล้วครับคันนั้นนะ รถมา3 คัน 4 คันยังไม่ตัดสักคันเลยนะฮะแต่คันนั้นเริ่มตัดแล้ว เนี่ยตระกูลปลายังอยู่ครับใครหารถวิ่งนักเรียน10 เมตร นะฮะ ฝั่งนี้โอ้โหแออัดมากเลยครับนุครับรถนักเรียนอันนี้ไมตี้แวนครับ มีทะเบียนมีชุดโอนนะครับขับได้นะฮะคันนั้นก็ขับได้รถโรงเรียนนะฮะ คันนี้เพิ่งเข้ามานะครับคันนี้เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลย นะฮะแล้วก็ NKR คันนี้ครับ ยังอยู่ครับ นะฮะบานเย็นข้างหลังนะฮะตัวนั้นนะฮะ รถโรงเรียนครับ อันนี้ยังอยู่ครับ มีลันตีครับยังอยู่ครับรถแอร์ไม่เย็นนะครับตัวนี้ ใครสนใจตัวไหนก็ลองเข้ามาดูครับ นี่ฮะ ทรงเลงครับ ไม่ใช่หลังคาครับ หลังคาคันที่ร้อยเอ็ดหนองคูโคครับ นี่ฮะเหล็กครับไปหมดแล้วครับเศษเหล็กเบาะเบอทางนี้จะโล่งหน่อย นะฮะ แล้วก็ นะฮะพิษโลกเชิงหวายยังอยู่ครับสองคันนะยังอยู่ ตัวนั้นก็ยังอยู่ตัวนี้ยังอยู่ครับ EH 700ทั้งคู่เลย เครื่อง EH 700เยอะมากเลยครับ มาด้านหลังครับ โล่งครับช่วงนี้ทางนี้โล่งๆอยู่ กำลังเคลียร์ของออกครับ หน้าฝนครับหญ้าขึ้นเร็วมากครับ นี่ครับตู้แห้งใครไปทำเป็นเล้า ข้าวครับยุ้งข้าวนะฮะ คันนี้ก็ยังอยู่ครับ <laughs> คันนี้นานแล้วครับเป็นปีแล้ว ไม่ รถดำครับคันนี้ ยังอยู่ครับนี่ฮะ ข้างหลังก็โล่งนะครับนี่ฮะ บ้านกำลังขึ้นครับ เขากำลังสร้างบ้านอยู่ข้างหลัง เดี๋ยวคอยชมครับ เสียงอีสานครับคันนี้ยังอยู่ครับเครื่อง JO นะฮะ JO 260 ตัวนี้ เป็น JO 8C ครับเทอร์โบ เนี่ยตัวนี้195ครับเครื่องตัวนี้เกียร์ขายไปแล้ว นะฮะ ไปเร็วๆครับวันนี้ ไปเร็วๆ195ครับ10 ล้อโปรเฟียครับสองเพลาเป็นนิสสันครับหัวฟูโซ่ครับหัวโปรเฟียหลังคาสูง นี่ฮะยาขึ้นแล้ว ตรงนี้มีแต่หัวยาวครับ นี่หัวยาวคันหนึ่งตัวนี้ เหลืองๆอันนี้ก็หัวยาวโบราณ โอ้โห หญ้าขึ้นท่วมเลยครับข้างนี้ เทรลเลอร์6 ล้อครับ เครื่องไม่มีแล้วนะครับตัวนี้ นี่เทรลเลอร์ครับใกล้จะถึงฤดูเก็บเกี่ยวแล้วเนี่ย ใครหาเทรลเลอร์อยู่ 45,000นะครับตัวนี้ ถ้าต่อช่วงนี้ทำไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าเหล็กมันแพง นี่ หัวโบราณ นี่ครับยืนทรงสวยอยู่ในสีเหลืองๆนี่ก็ นี่ก็หัวโบราณ ฮีโน่ หรือโตโยต้าครับหัวโตโยต้าครับหัวโบราณ นี่ฮะ อันนี้ก็ยังไม่ตัดครับชัยภูมิตู้สวยอยู่นะตัวนี้ หน้าจมแล้วครับไปไหนไม่ได้ครับเคลื่อนย้ายไม่ได้นะฮะ จม กำลังจะเทคานครับข้างหลัง โล่งครับ ฝนตกเกือบทุกวันครับช่วงนี้ เนี่ย ข้างหลังจะโล่งครับจะไปเจาะข้างหน้าโอ้ จม เนี่ย หัวยาวน้ำยังอยู่ นี่ฮะตู้สีข้าว ใครถามหาบ้างครับตู้สีข้าวนะ5 ฟุตนี่ ไม่รู้มีคนถามหาอยู่แต่ผมยังไม่ได้ดูเลย นี่ฮะเครื่อง 6BB คันนี้ก็ยังอยู่ ตู้สีข้าว8 ฟุต6 ฟุต7 ฟุตครับ7 ฟุต8 ฟุตนี่แหละตัวนี้ นี่ฮะข้างหลังนะฮะก็ประมาณนี้ครับ อยู่ร้านในก็ เหลือ2 คันนะครับเหลือ2 คันคันหนึ่งเอาออกไม่ได้อีกคันหนึ่ง ยัง ไม่มีใครเอาคันนั้น นะ มา ก็ประมาณนี้ครับรถเป็นคันนะครับ ช่วงนี้นะใครสนใจตัวไหนก็ลองเข้ามาดูครับ นะฮะเข้ามาดูหรือโทรสอบถามนะฮะ รายละเอียดนะฮะ โอ้โหกองโลนะฮะมาเริ่มเลยอลูมิเนียมครับ ยังไม่สะอาดนะครับเพราะนั้นต้องได้ตัดเลย เอา ได้ทางด้วย โอ้เอาหัวเง่าเนี่ยคือบอก210จังหวะอยู่ใส่บุนี่ <laughs> มีอยู่นี่ละเจ้าหามึงรถ เยอะแยะ โรงเรียนศรีอรุณ ฮะเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ครับ เดี๋ยวพามาดูเครื่องยนต์ ใครสนใจตัวไหนก็ลองเข้ามาดูครับ บานเย็นลากแก่น EH 700ครับปั๊มลมนะตัวนี้มีใบคุมนะครับ เนี่ย รถโรงเรียน6 เมตรครับ นี่ไมตี้35,000ครับ ยังอยู่ นี่ฮะเครื่อง 6BD ตัวนี้ 6BD ตัวนี้เป็น P11 นะครับ ในเล่มเป็น P11 นะฮะ นี่ตัวนี้ P11 6D22 ตัวนี้ไม่มีใบคุมนะ 6D22 เนี่ยปั๊มคู่ด้วยปั๊มลมคู่ ปั๊มแฝดนะฮะ ปั๊มแฝด แล้วก็นี่ฮะ ปั๊มเหมือนของอีซูมากเลยนี่ตัวนี้ เบนซ์ครับ210นี่ฮะ PE ตัวนี้โอ้โหสวยมากเลย PE Turbo Inter นะครับ300แรง นี่ฮะ เสื้อบางครับตัวนี้ เสื้อบางฮะ เอาสารนั้นบอก ฝั่งไทยบอกปะ
เมื่อไปบ่ได้ผมขายบ่ได้
บ่สู้เท่าไหร่
ราคาเนี่ยผมขายบ่ได้แล้วปาน
บ่
ที่ว่าไง
เดี๋ยวผมไปเบิ่งย้อยให้ ได้ตัว เอาบ่ได้บ่ มา เดี๋ยวมาดูของให้ลูกค้าก่อนครับยอย ยอยยอยยอย มาดูเครื่องด้วยครับผมเครื่องข้างหน้าครับนี่ อันนี้ PE ครับ PE ตัวนี้280เอ้ยไม่ใช่230ตัวนี้330 6BB เนี่ย 6BB คอสั้น 6BB คอยาวฝั่งต่อไปนะครับเนี่ยฮะ ตัวนี้ยังอยู่ครับ แล้วก็120ครับตัวนี้อยู่นะ โอ้บ่ได้ไหมครับ ถึกสุดเลยได้เนี่ยผมขาย3,500หมอน้ำ โอ้โหบ่ได้ครับบ่ได้ ฮะ ยัง เอื้อนไป เอื้อนยัง แดวูครับตัวนี้ติดจองนะฮะแต่ไม่เห็นโทรมาเลยครับติดจองแล้ว เนี่ย แดวู ติดจองนะครับ EP ครับ EP 100ตัวนี้ โอ้สวยแต่ว่าเครื่องตัวนี้ EP 285 EP อันนี้ PE ครับนิสสัน PE เนี่ยตัวแปลกๆนะครับ ปั๊ม power เสียบเนี่ยครับ โคตรเท่เลย ตัวนี้ 6BB ครับ 6BB นี่ฮะ 4BE 2ครับ115เขาว่าเป็น115นี่ฮะ EH 700ปั๊มลมครับตัวนี้สวยๆเลยเครื่อง ปั๊มลมครับ PO 9 315แรงตัวนี้ สวยครับเครื่องตัวนี้ EP ครับ EP มีหลายตัวเลย EP เนี่ย อะไรนะน้องตุ่ม EP ตัวนี้ K13 โอ้โห K13 อะไรครับโอ้ถึกสุดแล้วครับ3,500หมอน้ำไง <laughs> สุดๆแล้ว โอ้เครื่องตัวนี้เยิ้ม ไม่ใช่เยิ้มหรอกน้ำมันซอด สนิมมันกินเลย K13C เดี๋ยวเอาตังค์ก่อนนะครับ ตังค์กับป๋าตะแกว มาถึงไหนแล้วครับมา น่าจะถึงเครื่องตัวนี้ครับเครื่อง AK 13 C ครับตัวนี้เครื่องอีซูถูกๆครับมา ท่ออ้อมครับตัวนี้ไม่รู้ว่าจะได้ใบคุมไหมตัวนี้นะ ท่ออ้อมตัวนี้ นี่ฮะสวยครับเกียร์ขายไปแล้วครับ เครื่องมาจากโคราชนะตัวนี้ไม่รู้ว่าจะได้ใบคุมไหม ว่าเขาทำทะเบียนให้อยู่ นะฮะก็ประมาณนี้ครับรถนะฮะ เครื่องครับวันนี้ไปเร็วๆเลยครับ เพราะว่า มาอัปเดตนะครับมาอัปเดตเร็วๆใครสนใจตัวไหนก็ลองเข้ามาดูครับเข้ามาดูครับว่ามี อันไหนบ้างครับที่เห็นผ่านตานะครับ ก็ลองทักมาดูนะครับ ได้ปะ บ่รู้ว่าเขาน่าจะเอาไว้ใช้งานมั้ง นั่นคันนึงอ่ะเขาเสียมาพิจารณากันอยู่ รถเจ้าของครับรถเอเพื่อนนะ รถคันเก่าไหมคันนี้ผมเอาไปใช้งานไหม ฮะ เออนั่นละ บ่รู้ว่าเขาสิตัดบ่หรือว่ายังไงบ่
เฮ้ยตอนนี้เขาจะขาย
แม่นหมายเลขเครื่องมันเขาตอกมาคันนี้นะ เขาตอกหมายเลขเครื่องมา คันมาใหม่นี่ละ บอก120เนี่ยเขาไปซื้ออยู่รังสิตเขาตอกหมายเลขเครื่องมามันเลยโอนบ่ผ่าน เขาก็เลยขายมาให้
อันนี้นั่นเลย
ฮะ
ขายอะไรเนี่ย
บ่รู้เขาสิขายบ่เขาว่า มันโอ้สภาพดีมากเลย พวงมาลัยพวงเลย
วันนี้จะขายคันนี้สิบัดนี้
บ่แน่ใจเขาจะเปลี่ยนเครื่องใส่ตัวนี้หรือว่าสิใส่อย่างที่เดียว เบิ่งก่อน
บ่เข้าใจว่าเขาจะขายคันไหนสองคันนี่เขาจะขายจัก
น่าจะขายคันนี้แหละเราลองถามมันเบิ่ง เดี๋ยวเขาก็มาแล้ว นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผมกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะโอ้โหข้างหลังเลย เครื่องเต็มเลย คิดจะซื้อคิดจะขายคิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ วันนี้ก็ไปด่วนๆครับใคร มองหาอะไรเห็นแวบๆก็ลอง ทักมาครับ ไปครับผมคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ